ตอนไหน
กูโดนใครกูโดนใครกูโดนใครกูโดนมึงเหรอไอ้ควาย300 15ไอ้ควาย
ตอนไหน
ไก่
มาดิมาดิ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
300มึงโดนกู15
ต่อยไปเลย
พิชมันพิชมันเดวิลไม่โกหกในเอพิลชาก็19ยิงออกไปกันเป็นเพลงพี่เลือดที่มันสาดกูเอากลับมาละเลงไม่ต้องทำไม่ต้องคิดไม่ต้องฝันมาแค่พี่กูจะประกาศสะบัดรามเพราะว่าลิ้นคนตัวยานั้นมันแรงพี่เดี๋ยวก่อนไอสัตว์กูจะแทงพี่มึงก็รู้ว่าดีโฟมันก็คงไม่มีใครจะมาแทนที่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กลางลงกลางตาจะฝังกูแรงนี่พอแรปมึงก็ตบตาเสร็จจะจดมา
เสื้อขาวพี่ต่อไปเยอะ
ลามให้กบฏฟังเห็นมึงวิตฐานตบมึงจะกระถานเดี๋ยวกูจะให้มึงไปดูวิกหมาหน้าชากูด่าสะดานพอเมียมึงลั่นเลยพากันขยับ
เอาดิพี่แทงอยู่พี่ตายพี่ตาย
คงจะให้มึงไปเจอกูหน้างานกูจะได้ไปโม้กับเพื่อนว่ากูเจอลากมา ตามกูไม่ทันเพราะมึงถ่ายแต่สเก็ตส่วนกูเล่นแต่สกีจับความเมียมึงเข้าไปเก็ตกูความจริงไม่มีเท็จกูไม่จำเป็นต้องดูดีในขณะที่แรปของมึงยังดูฟรีคนในแก๊งกูมาคบแบบว่าฟูทีมกูไม่สนจะอาแท้หรือว่าบูดีมึงทำได้แค่ชิวคอส่วนกูชูทิ้งไอ้เหี้ยเรียกไปกับเหมาคนกูแช่งคอแช่งแม่งให้แต่วันตายคืนและที่มึงทำมากูเข้าใจว่านายลืมถ้าวันไหนกูไปถึงเมื่อไหร่นั่นแหละมึงคือวันตายมึงนินทากูอยู่หลังคีย์บอร์ดไอ้ลูกอีดอกไอ้ลูกอีแอบถ้ามึงกวนตีนไม่เลิกกูไม่ไล่แต่เพื่อแต่กูไม่ตีนให้แดก
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเจ็บแล้ว ไม่กี่หมัดอะหมัดเดียวแน่ๆหมัดเดียวแน่ๆหมัดเดียวมีให้เห็นนะเอามาทับได้เอาโง่เอาโง่เอาโง่
ไม่เคยเอาจริงเลย
โปมาดี
โง่
ไม่เคยเอาจริงเลยไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยทับได้โง่
มันกด X อะมันแบบมันรีไวอะมันใช้พวกกด X อะ
ครับ
ไหนที่ไหนเนี่ย
นี่เดิมเนี่ยที่
เปิด
ถ้าเกิดมึงโง่ก็อย่าอวดฉลาดโทษทีที่เสียกูทำให้พวกมึงปวดประสาทหาตัวจับยากมันพวกมึงตรวจอากาศโทษทีกูหายหมดเกินกูเจ็บแม่เย็นมึงแค่จะลวดกระดาษลายลักษณ์อักษรในพวกกูฝนข้างเคียงอยากจะเพวินไม่สควอตมันมีผลข้างเคียงเว้ยกระสุนวงการมันล็อกจอไม่เห็นสั่นเลยเฮียนอกจากกูว่าคงถมท่าเดียวไว้สัตว์วินไม่ไกลกันอยู่บนโถงทางเดินเห็นว่ามึงขยับกูไว้สัตว์อย่าหลงมาเจอโอทีโรยที่มันคงให้ผลตามเดิมโทษที่กูดูดเนื้อกันแบบไม่สนการเงิน จับไม่แล้วพวกกูเพอร์ฟอร์มจากเมื่อก่อนเป็นเด็กตาดำๆได้แค่เดินมองตอนกูอดมึงไม่อยู่ตอนกูมีไม่ต้องเยินย่อโชคร้ายที่มึงมาเจอกูในเวอร์สตอร์คิดการใหญ่กูไม่คิดการเล็กเดินตามหมุดไม่หลุดทิศทางเป๊ะไปอย่าไม่กินเบ็ดเพราะว่าชิ้นมันเล็กและพวกกูทะลุมิติกันเหมือนกับริกซ่าเชดอะไอ้แม่เย็ดเห็นอย่ามีประเด็นส้นตีนกูเตรียมประเคนมึงยังนั่งรถเมล์มาทำเทแต่เย็ดแค่คือกูนั่งชิงแค่เส้นอะแล้วกูอาจจะทำมึงหูชากูฝูงเสือมึงฝูงล่าสัตว์หรือมึงก็ชิงกันเอง QR เตรียมสแกนพวกกูเปิดไว้และถ้ากูได้จบแบบฟูทำกูถามหน่อยมึงจะได้เกิดไหมที่ผ่านมาก็
เอาโทษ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 